สวัสดีครับพบกับเฮียเริงอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ เป็นเช้าที่สดใสนะครับ บรรยากาศดีแล้วก็อากาศเริ่มจะแบบอบอ้าวอบอ้าวเพราะว่า <laughs> เข้าฤดูร้อนแล้วนะฮะ วันนี้เขามีอะไรกันผมก็ไม่รู้รวมตัวกันเฉพาะกิจนะฮะเดี๋ยวไปถามเจ้าตัวกันครับไป สวัสดีครับเถีย
อย่าตายตอนนี้ได้ไหมเนี่ย
งอะไรกันครับเนี่ย ฮะเถียงอะไรกัน
ข้าว ว่าจะสุกหรือไม่สุก
อยากรู้ว่าวันนี้เขามีงานอะไรกันเนี่ยจัดอย่างกับ
สังสรรค์เพื่อนผม 17จ้ะ
เหรอ คิดว่างานบวชนะเนี่ยเห็นทำอย่างกับโอ้โห อลังการงานช้างเลย
ไปดูหม้อซะก่อน
ในหม้อซะก่อน คนนี้นี่เล็กๆไม่ฮะใหญ่ๆอย่างเดียว อันนี้พะโล้ หม้อเบอร์อะไรเนี่ย40เลยเหรอกินกันทั้งตำบลเลยเหรอ โอ้เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกดิ โหทำอย่างกับงานบวชเลยเนี่ย โอ้โห สาวๆทำอะไรครับสาวๆ บอกไม่เห็นเหรอกำลังล้างผักอยู่ ซาโกจองตัวมาจากไหนเนี่ย ฮะ
จากวัดเสด็จเลยนะเนี่ย
โอ้มาจากวัดเสด็จเลยนะ โอ้โหก๊อกเดียวก็ไม่พอนู่น 2-3 ก๊อก ตอนนี้นะครับ โอ้โหทำอะไรครับเนี่ย
ไก่
ยังไม่พอเหรอครับพะโล้ สงสัยวันนี้จะบินได้ฮะ เมนูไก่เยอะเหลือเกิน <laughs> พอพรุ่งนี้เช้านะตื่นมานี่ไม่ต้องเลยอ่ะขันเลยอ่ะเอกเอกเอก <laughs> นี่นะครับชะอมผัดไข่กินกับน้ำพริกของเรานะฮะ
ชะอมทอดไข่
ทอดไข่กับผัดไข่ต่างกันตรงไหนครับ
เอาผัดกันเลยสิครับทอดก็เป็นแผ่นสิครับ
อ๋อ แล้วก็นี่โอ้โหปลาทูทอด น่ามัมมัมมัมนี่นะครับเบื้องหลังความสำเร็จนะฮะ แม่ครัวนะครับนี่ เบื้องหลังความสำเร็จ โอ้โห นี่ดูก็รู้ว่าสุดยอดซาโกก็มาแล้วนะครับคนนี้ชื่ออะไรครับซาโกจำได้ไหมเนี่ย
อันนุ้ยวันนี้
ครับ
อันนุ้ย
ก็มาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูหน้างานข้างหน้ากันนะครับ ตอนนี้กำลังขมักเขม้นเลยนะครับคนนี้เขาฉายาอะไรนะซาโกเนี่ยคนตำส้มตำเนี่ย
ฮัลโหล
อุ้ย
อุ้ย
มาอีกคนหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้
แอบมาข้างหลังเราก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะที่บ้านเราไม่ได้ทานน้ำพริกเล่น
<laughs>
เราต้องทานเราได้ชิม
เอาเลยเอาเลยไม่ลอง
ลองชิมดูนะครับ
มันจะขาดอะไรไหม
ขาดอะไรไหมครับ
ขาดอะไรไหม
อร่อยมาก
ของจริง
อร่อย
ตอนนี้มีคนชิมแต่ขาดคนกิน
ขาดคนกิน นี่นะครับผมลองมากนะครับน่องไก่ มันมีข้าวเหนียวนิดหน่อยนะ ข้าวเปล่าเขาสวยนะ กำลังดีเลยรสชาติแบบได้มากจริง
ศึกแย่งชิง
ผมเดินมาห้องจัดเลี้ยงแล้วนะครับนี่แขกเขิกก็มากัน แทบจะครบถ้วน ยังขาดอีก10ชีวิตนะฮะ ก็จะมีคาราโอเกะมุมนู้นด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวของแต่ละมุมนะฮะ โอ้โห น่ากินมาก แต่ละที่ แขกก็เริ่มมากันเยอะแล้วนะครับแม่ทำอะไรครับแม่
ชิมชิม
ฮะ ทำอะไรนะ
ชิม
ชิมไม่เฉยนะ
ชิมเฉย
เอาไปดิแค่นั้นชิมรู้เรื่องเหรอ
แค่นี้ชิมแต่เดี๋ยวกินจะยกทั้งหม้อ
เพื่อนๆครับกับข้าวเยอะมากอะ ถ่ายไปก็เคี้ยวไปนะฮะ ผมจับมะม่วงปลาหวานไป ฝั่งนี้ก็ข้าวหมักคาเม่นนะครับ น้ำกะทิแตงไทยมะม่วง น้ำกะทิซาโกเนี่ยเป็นหนึ่งในปัตตภีเลยผม confirm เลย ลอดช่องน้ำกะทิเนี่ย นี่นะฮะ ผู้ใหญ่เขาก็ร้องเพลงกันไปนะฮะคาราโกงคาราโอเกะ ตามวัยนะครับ <laughs> มาครับของหวาน กินทั้งวันวันนี้ <laughs> ลาบปากผมสบายไป งานวันนี้นะครับก็สนุกสุขสันต์มากเลยแล้วก็อาก็สวสูงวัย60กว่าขึ้นกันทั้งนั้นเลยนะฮะก็นานๆทีจะมาเจอทีก็ขอให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มีพลังกายใจที่สมบูรณ์แล้วก็ อยู่สร้างบุญสร้างกุศลให้ถึงพร้อมจนเข้าถึงพระนิพพานเลยนะครับ บ๊ายบาย